ผมก็เห็นเขากางตรงไหนก็กางเขาบอกเอาแหละผมว่า
อืม เหรอ เออ
ห้องน้ำก็มีให้แล้วเนาะลุงเพื่อนก็ทำไว้ให้แล้วตรงนู้น
มี เออ ใช่
เช้าเช้ามาอาบน้ำแปรงฟันได้เลย
เออ
พี่ธนันพักโรงแรม
อันนี้
อยู่พักที่เดียวกับผมครับ
แล้วเข้าไปที่พักเราบอก
อ๋อ
ครับ
หรืออยู่ในลานอยู่
ไปที่พักนะครับ แล้วแกก็มาอีก
อยู่
โอ้โฮ
พี่สุเทพนะฮะเคยเห็นแต่ในYouTube
อ้อ <laughs> อ๋อใช่ไหม
เนี่ยแต่ละคนก็เห็นกันอยู่ใน YouTube
เหรอ
มาเจอกันตัวจริงๆ
เออ
ทนายดังมา
เออ
ที่มีทนายดังมา
เนี่ยเห็นได้นะไอ้
ลูกอีสานพาไปดู
เออ
พาไปชมสิ
พาไปดู พาไปดู อาสวัสดีครับเออ
สวัสดีครับ
พี่โขนะครับคนนี้นะครับ
พอดีว่าจะมารับไอ้นกบิเดียวเข้าไปตอนเย็นด้วยกันจะไปก่อน
อา
อ๋อครับ
ไหม
ไปด้วยเลยครับเพราะ
จะเข้าไปก่อนไหม
ว่าที่พักอาจจะคนละที่ครับ
นั่นแหละนกบิเดียวพักกับผมไง
อ๋อก็ไป
ไปกับผมก็ได้นะตอนค่ำๆเนาะ
อ้อ
ก็ ประมาณนี้นะอาจจะยาวเกินนะครับ
นี่นะครับบรรยากาศนะครับเนาะ FC นะครับเนาะอ้อโอ้โฮนี่คู่หูคู่หู
โอ้โห
เออคู่หู คู่หู
ไม่
อะฮะ
เนี่ยไอ เป็นแฟนกับหญิงอะค่ะ แล้วเขาก็เป็นมือพิณ
พี่อ๋อ
อ๋อ
นะครับ นี่สิครับเดี๋ยวขอตัวสินะ
อา
ตอนนั้นไงที่ว่าเนาะ
In Korat.
อินโครา
In Korat when the time go with Pinati.
Oh, they were. Oh, yeah.
Oh, they were always together.
Yeah. I can't tell because they had masks on.
Oh, I see, I see. Yeah.
Do you know speak Khmer?
อา
No comment.
No Khmer.
I know speak English.
ได้
อือ อา
กลับคืนเลย
ฮะ
โอ้ยวันนี้น่าจะเอาทีมเรามาด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไมไม่เปิดไม่สอนให้อ่ะ
แกบอกว่าตอนนั้นที่ไปหาน่ะปิดแมสก็เลยจำไม่ได้
ตอนนั้นเนี่ยที่เราไปนี่แมทเนาะ
ไม่สอนให้อ่ะ
ใช่
สาเนาะ มาดามสา
มาดามสาไม่สอนไม่สอน
ไม่อยากเป็นมาดาม
มาดามสาสอนภาษาอังกฤษให้ สอนภาษาอังกฤษให้นายดมหน่อยอ่านชื่อ
นี่นะครับบรรยากาศนะครับโอ้โฮเริ่มคึกคักแล้วนะครับวันนี้ โอ้โฮคนเริ่มมานะครับนะหลายผู้หลายคนทีเดียวนี่ก็ตูมตามนะครับทัพภูนะครับ เออหลายผู้หลายคนเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้ โอ้คึกคักมาก อา เจอหมอหนุ่มหรือยัง
เจอแล้ว
อ๋อ โอ้หมอหนุ่มทักทายเรียบร้อยนะ
ทักทายเรียบร้อย ประเด็นคือแกจะนอนไหน
อา แกไม่รู้นะน่าจะมีเต็นท์ แกน่าจะมีเต็นท์เออ
เหรอ อืม
ก็โอ้โฮเริ่มมากันแล้วเนาะ มากับใกล้ไกลก็มานะเออ นี่นะครับ FC ไม่ใช่แต่คนแก่นะครับที่มานี่นะครับมีคนหนุ่มสาวก็มีมีเด็กมีทุกวัย
ใช่
เนาะเออ อย่าไปบุลลีกันมีแต่แก่ๆอย่าไปพูดอย่างงั้นนะครับ
เอาแล้วร้านถ่ายรูปนี่ร้านที่ไหนครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่า เขามาตั้งการถ่ายรูปที่นี่ แล้วก็ทำกรอบได้เลยทำกรอบได้เลย
ถ่ายรูปด่วน
เอาไปที่ระลึก ถ่ายภาพสวย
นอกจากถ่ายรูปก็ยังมีลอตเตอรี่ด้วย
มีสิ
เฮ้ยลอตเตอรี่
มี
ลุ้นหวยรวยเบอร์ได้
ลุ้นหวยได้มีทุกอย่างที่นี่มีครบ
แต่ละคนมาเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วโดยเฉพาะบ่าวต้นก็เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปไหม เหรอเขาใกล้เคียงกันได้แล้วเนี่ย นี่เห็นนะ ยืนคู่กันนี่ไม่
เพิ่มหุ่นให้มันเท่าตูมตาม
แพ็คคู่เลย
ฮะ
ฮะ
ต้องเพิ่มหุ่นให้มันเท่าตูมตาม
เหรอ อ๋อเอาแล้วได้ช่องคืนหรือยังน่ะ
ยัง
ยังนะโอ้ยังทำชั่วโมงอยู่
ทำช่องใหม่แล้ว
โอ้ทำช่องใหม่ไปเลยนะโอ้
ทำชั่วโมง
เสียดายช่องเก่าลบออกคลิป
โห
เสียดายเห็นอย่างเรียกกลับมาเดี๋ยวกลับมาคืน
ลบคลิปออก
ลบคลิปออกเหรอโอ้โหนี่นะบรรยากาศ
ใส่เสื้อขาวพี่มิยุกิหรือเปล่า แม่นปะ
หืมใคร
เมื่อกี้ผมเห็นอยู่โรงครัวผม
เออใช่เขานั่งกินใส่เสื้อสีชมพู น่าจะเป็นอย่างนั้น รู้สึกว่ามีหลายวัยมากนะครับไม่ใช่จะมีแต่
เขาใหญ่จะเนี่ย
ฮะ
เพื่อนเพื่อนไหน
ใคร ว่า อ่ะนี่นะครับบรรยากาศอ่ะนี่นะครับมาชมกันนะครับบรรยากาศ ไม่ ลองดูเอานะ FC นะครับมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับ มี ทั้งคนแก่คนหนุ่มสาวนะครับมีหมดนะครับ นี่นะครับไม่ใช่จะ มีแต่คนแก่ๆนะอย่าไปเข้าใจผิดนะครับมีหมดทุกวัยทุกเพศทุกวัยนะครับที่นี่เนาะ สวัสดีครับผม
มากับ
อ่าฮะ
แต่เขาเป็นคนญี่ปุ่นแล้ว
จริงเหรอ
เขาอยู่ภาษาญี่ปุ่น
แน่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 คุณสุเทพนะ
นี่นะครับบรรยากาศนะครับเนาะ
เห็นสาวๆแล้วไอ้นั่นนะคุณสุเทพนะ มาด้วยกัน
มาด้วยกัน
น้องชาย คุณสุเทพใครมันฟาดว่าพี่ไม่ได้มีใบอนุญาตนะ บอกมันหน่อยว่าเคยเห็นไหมอ่ะใบสามัญสมาชิกอ่ะเคยเห็นไหมอ่ะ เออ มีแต่ตัวเองเนี่ยเคยเห็นแค่วิสามัญสมาชิกหรือเปล่าเนาะ
เห็นแล้วเห็นกันแล้วทักกันแล้ว
ไอสัตว์เลยนะสัตว์
ฮะ
แล้วคุณแดงนอนที่ไหน
เลยนะ
นอนที่นี่เลยครับ
นอนที่นี่เลย
ครับผม
เนี่ยพันแท้พันแท้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าว
นอนที่นี่
ก็เขาปูให้ตรงนั้นนะ
ทนายนงทนายนง
ท่านทนาย
พี่นงทนายนง
ผมชอบช่องทนายนง
มีอะไรนะ
อะไรนะ
เขาปูให้นอนตรงนู้นไง
โรมิโกะ
ปะรำพิธีอ่ะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเขาไล่ตอนเช้าเอง
มิโกะ
อ๋อตอนเช้าใครลุก
พี่อะตอนพี่เคยไปอยู่ญี่ปุ่น
ตอนเช้าเขาไล่ออกแน่นอนเพราะเดี๋ยวพระจะมา
ไม่ทันเคาะ อ๋อ
ตอนเช้า
มิโดริ
อ๋อ
ประมาณ6 โมงมั้ง
มิโดริ
นี่
ใช่มิโดริจังสมัยก่อนนี่เขาเรียก ค่ะ
ฮิโรอินไปอยู่ญี่ปุ่น7 ปี
ใช่ใช่อยู่ที่ญี่ปุ่นจริง อืม
ผมไปอยู่
อืม
เท่าไหร่22 เดือนรีบกลับมากเลยรีบกลับ
เออพี่อุทัย ไปทำงานแบบไม่หยุดเลยนะพี่อุทัยเป็น
อ่ะ
ก็รีบกลับ
โรค
นี่นะครับ
รีบกลับ
จิตไงโรคจิต
บรรยากาศเนาะ
ทำงานอย่างเดียว ไซตามะเกะ
เจ้าอยู่ไซตามะบอก
ก็ไซตามะพวกเราก็ไซตามะตัว
ไม่ใช่เราอยู่โตเกียวย่านอายาเซ่เนี่ยเราอยู่อายาเซ่
อืม
อายาเซ่
โอ้
อายาเซ่เอ
สวยงามมากนะครับ FC นี่คือบรรยากาศ อ่ะ นี่นะครับบรรยากาศนะครับเนาะนี่นะ
นี่เป็นโซนโรงทานนะครับ
สวยงามนะครับเป็นบรรยากาศนะครับเนาะ
นี่เป็นโซนศาลานะครับที่ยูโรที่ยาเศรษฐีนะครับนะ นี่
นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับนี่เนาะ บรรยากาศ นี่ก็เป็น สวนดอกไม้นะเป็นหย่อมสวนดอกไม้ก็ดูสวยงามดีนะครับเนาะ ดูสวยงามดี นี่นะครับ หญ้านี่ต้องใส่ปุ๋ยสักนิดนึงนะครับมันก็จะ งามเขียวขึ้นนะฮะ รดน้ำบ่อยๆ ให้มันติดนะครับ นี่เนาะบรรยากาศ ดูกันทุกมุมทุกแง่ทุกมุมนะฮะ
นะครับสำหรับที่นี้นะครับ อย่าลืมอุดหนุนผลิตภัณฑ์นะครับทีบัคคอนพัสเบต้ากิวแคนทีพีสกินทีพีเซรั่มทีพีเจลอาบน้ำ ทีพีเจลล้างหน้า
อืม
ทีพีลบ
นี่นะครับบรรยากาศเนาะ สวยงามมากนะครับ FC
วัดผมหนึ่งครับ ห่อละ35 บาทครับซื้อ10 ห่อ350 บาทครับ
มาดูทางนี้บ้างนะครับ นี่คือตรงนี้ก็จะเป็นปรมพิธีนะครับตอนเช้านะครับก็จะมีสักตอนเข้าทำงานเนาะก็จะมีการตรวจ นะครับ จุดตรวจนะครับตรงนี้นะครับจุดตรวจตรงนี้ปรมพิธีคือจุดตรวจนะครับ FC ด้านทางเข้านะ นี่นะครับ ก็นี่นะครับ FC บรรยากาศเนาะ ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง ชาแนล ด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับ มีทุกวัยเลยนะครับเนาะ ไม่ใช่ว่าจะมีแต่คนแก่นะครับ มีทั้งสาวๆ เด็กๆ วัยรุ่น มีทุกเพศทุกวัยนะครับที่มานะ ตอนนี้ก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ขนาดวันนี้เนาะ ถ้าเป็นพรุ่งนี้นี่จะเยอะกว่านี้อีกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพระพรหมนะครับ นี่เนาะ ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ ติดตามช่องแดง ชาแนล ไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ